สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ แจ้งกลุ่มล่าสุดที่ได้รับเงินวันนี้ แปดพัน บาท เช็คยอดเงินหรือยัง พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคม ที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับ กลุ่มไหนที่ได้รับเงินก้อนเดียว แปดพัน บาท รู้ตัวกันหรือยังว่าได้รับเงินแล้ว เพียงแค่เช็คสิทธิ์ก่อนใช้เงิน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร สรรหาข่าวที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อไป ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ได้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เราชนะกลุ่มทบทวนสิทธิ์ ทั้งกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แต่ไม่ผ่านการคัดกรอง ยื่นเอกสาร การยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแล้ว ทั้งสองกลุ่ม ผลออกมาแล้ว ประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ ให้เข้าตรวจสอบสิทธิ์เราชนะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งเราชนะรอบเก็บตกนี้ กลุ่มผู้ที่ผ่านจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน เก้าพัน บาทด้วยกันนะครับ ทั้งนี้การประกาศการทบทวนสิทธิ์รอบนี้ คือกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ และได้แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์เราชนะ ระหว่างวันที่ หก มีนาคม จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งประชาชนกลุ่มที่แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ โดยได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร ภายในเวลาที่กำหนด และกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนที่ผลการทบทวนสิทธิ์ในกรณีอื่นๆ ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์สามารถเช็คสิทธิ์เช็คสถานะได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วนะครับ สามารถเช็คสิทธิ์เช็คสถานะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือโทรไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทย ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง เป็นต้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเงินผ่านแอปเป๋าตังหรือบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดจำนวน แปดพัน บาทแล้วนะครับ และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีเงินเราชนะผ่านแอปเป๋าตังอีกจำนวน หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม